เมียฉุนครับ ผัวสั่งห้ามไม่ไม่ให้ไปเที่ยวกลางคืนครับ เอาเมียผัวแล้วแต่มักเที่ยวครับ ทีนี้หลังจากผัวสั่งห้ามเครียดให้ผัวพี่น้องทะเลาะกันเดือด พอทะเลาะแล้วโทรไปหาเพื่อนชายครับเอา แสดงว่าออกจากบ้านบ่อยๆนี้น่าจะมีเพื่อนชายนะครับ ทั้งที่มีผัวแล้ว หรือจะนัดกับเพื่อนชายเอาไว้แต่ผัวห้ามไม่ให้ไปก็เลยเดือด ทีนี้เพื่อนชาย มา มาอย่างครับ มาต่อว่า ผัวเขาหรือจังใดนี่แหละครับ มันก็เลยได้แทงกันตายครับพี่น้อง ผู้ใดตายครับพี่น้องผัวครับตายครับไม่ใช่เพื่อนชายครับ เพราะเพื่อนชายยกพวกมา แล้วมาแทง ผัวตายครับ โอ้ยคนเฮาเนาะ ผัวห้ามไม่ไปเที่ยว แทนที่จะฟังไม่ฟังครับ โทรหาเพื่อนชายว่าผัวไม่ให้ออกนอกบ้าน เพื่อนชายยกพวกมา ในที่สุดแทงผัวดับอนาถ ช่วงตีหนึ่งครับ กล้องวงจรปิดจับภาพชายสามคนครับ พากันขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มาจอดที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง ในชุมชนเคหะเมืองใหม่บางพลีตำบลบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนที่จะพากันเข้าไปในหอพัก หลังจากนั้นภาพวงจรปิดที่ชั้นห้าจับภาพชายทั้งสามคน ได้เดินไปที่หน้าห้องหนึ่ง และเคาะประตูปกปกครับ เรียกฝ่ายหญิงให้เปิดประตู ก่อนที่ชายสามคนจะกรูกันเข้าไปในห้องดังกล่าว ซึ่งภาพดังกล่าวถูกใช้เป็นหลักฐานสำคัญให้ตำรวจฝ่ายสืบสวน เข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ คือผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ได้แก่นายจีรพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปี นายเปรมสุขนายเปรมสุขอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายชัยยาอายุ ยี่สิบสี่ ปี ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย หลังจากนั้นทั้งสามได้บุกเข้าไปใช้มีดทำครัวจ้วงแทงที่หน้าท้อง และตามร่างกายหลายแห่ง ใส่นายสุริยาสุธารัตน์ อายุ ยี่สิบห้า ปีจนบาดเจ็บสาหัส เจ้าที่เข้าช่วยเหลือเบื้องต้น ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลบางนาสอง แต่นายสุริยาทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจตายในเวลาต่อมา โอ้ยเมียอย่างบ่คำบ่คูณแท้เนาะเมียนี่แม่ จะมันกล้าโทรให้ เออซุ่มผู้บ่าวมาฆ่าผัวเจ้าของเป็นตานายเนาะเมียแบบนี้ก็มีเนาะ จากการลงพื้นที่สำรวจห้องที่เกิดเหตุ ยังพบร่องรอยการต่อสู้ และคราบเลือดเต็มพื้นห้องและผนังข้าง ทางผู้ดูแลหอพักกล่าวว่าห้องเกิดเหตุมีคู่สามีภรรยา มาเช่าอยู่ห้องนี้ได้ประมาณสามเดือน ที่ผ่านมานั้นอุ้ยอุ้ยยังครับเถียงกันซุมื้อ ที่ผ่านมานั้นมักมีปากมีเสียงกันบ่อยครั้ง สาเหตุที่ทราบจากคนข้างเคียงคือ เมียนี่มักเที่ยวครับพี่น้องบ่มักอยู่ห้อง เออแทนที่จะอยู่กับผัวงุบงับงับบ่อยู่ครับ พอค่ำคืนมาแล้วแต่งตัวแล้วโทรหาคนโน้นโทรหาคนนี้ โดยเฉพาะโทรหาเพื่อนชายครับ คือฝ่ายหญิงชอบออกไปเที่ยวกลางคืน ที่ผ่านมาก็มีปากมีเสียงกันเป็นประจำ ทีเนี้ยวันที่เกิดเหตุเนี่ย ก็มีปากมีเสียงกัน เถียงกันครับ ผัวก็โอ้ยมึงสิไปเที่ยวตายยังกระดอกกระเดียแท้มึงบ่เปิดบ่เบื่อบ่ กูคือเปิดคือเบื่อแท้ กูได้เมียแล้วกูบ่อยากไปไสเลยกูอยากเฝ้าแต่เมียกูอยู่นี่แหละกูบ่อยากไปไสเลยมึงคืออยากไปตายแท้ คนมันก็บ่คือกันนะ นางก็มักเที่ยวนะเพื่อบ่มักเที่ยวเนาะ <laughs> ตายแล้วบัดนี้ เมียชอบเที่ยวแต่ผัวไม่ชอบเที่ยวก็เลยเถียงกันครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ เถียงกันไปเถียงกันมาโอ้ยในที่สุด โทรเรียก เรียกใครเพื่อนชายนั่นแหละ ทีเพื่อนชายก็มาบุกห้องอย่างที่เห็นครับพี่น้อง เออแล้วก็มาฆ่าผัวตัวเองตายครับพี่น้อง นี่หลักฐานพร้อมครับพี่น้องเห็นภาพบ่นั้น จีรพันธ์ชัยยาเปรมสุขสามคนผู้นั้นจะมันคักอันซุ่มนี่ก็จักอีหยังครับ เออแล้วมันจะมาทำไมเขามีผัวแล้วแล้วมันจะมาทำไมมันจะมาหาเรื่องเขาทำไมครับพี่น้อง เกินไปพวกนี้มันก็เกินไปครับ ทั้งที่เขามีผัวแล้วมันจะมาทำไมเขาอยู่กับผัวเขานั่น เออถ้าวันไหนเขาไปได้ ก็ค่อยเอาเมียเขาไปจุอา เอออันนี้ผัวเขาไม่ให้ไปมันยังจะตามมาฆ่าผัวเขาอยู่มันก็เกินไปนะผมว่าที่นางสาวกนิษฐากล่าวว่า เธออยู่กินกับผู้ตายได้ประมาณห้าเดือน คือก่อนหน้านี้ก็ อิสระ เป็นสาวลันลาครับ เข้าใจนะสาวลันลา ก็ชอบเที่ยวไง เออชอบเที่ยวชอบกินชอบดื่ม อยากนอนไหนก็นอนได้ ผู้ใดสิหามไปไหนก็ไปได้หมดบ่ต้องยากครับเมาหมองใดก็อยู่หมองหันละ อยากซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้ใดไปก็ไปเขารถรถเก๋งขับไปก็ไป สำบายบ่ต้องมีคนห้าม อ่ะแล้วถ้าชอบแบบนั้นมาเอาผัวสิแตกทำไมอ่ะ เออ หนูก็คิดว่านั่งก็คิดว่าได้ผัวแล้วมันสิดีมันสิดีมันสิมีความสุขมันก็มีความสุข มันไม่เหมือนที่ออกไปเที่ยวมันเจอผู้ชายมากหน้าหลายตามันมีความสุขมันมีมีแหงดีว่าสั่น ป้าอีนางนี่ไม่พูดแล้วเนาะ ก็หนูชอบนี่ เออหนูไม่น่ามาอยู่กับมันเลยห้าเดือนนี่ป้า หนูทรมานมาก หนูยอมรับว่าหนูชอบเที่ยว เออหนูก็จะไปกินเหล้า เออทีนี้นายนายสุริยานี้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อผัวชื่อนายสุริยาใช่ไหมที่ตายนี่ อืม คือผัวนี่ไม่ชอบเที่ยว เออแล้วก็ห้ามเป็นประจำ คือคนตายนี่จะห้ามเมียเป็นประจำและก็ทะเลาะกันเป็นประจำ วันที่ผัวจะตายนั้น เออวันที่ผัวจะตายนั้น ก็เถียงกันทะเลาะกันครับ เออเถียงกันทะเลาะกัน พอเถียงกันทะเลาะกันแล้วหนูก็เลยโทรหา เพื่อนชายเพื่อนชายเขาเลยบุกมา พอบุกมาก็เลยเคาะประตูเข้ามา ในที่สุดก็ตีกันฆ่ากันอย่างที่เห็นแล้วครับ ผัวหนูก็เลยตาย มันเกิดการต่อสู้ชุลมุนกัน สุดท้ายพบว่าสามีของหนูถูกแทงถูกฟันหลายแผล จนสามีของหนูตาย ที่สิสำนึกบ่อีนางนี่มันสิสำนึกเปลี่ยนบ่หรือจังใด ด้านนายเปรมสุข ชายคนสนิทของฝ่ายหญิงกล่าวว่า รู้จัก และสนิทสนมกลมกลืนกับฝ่ายหญิงจริง เพราะทำงานอยู่ที่เดียวกัน ช่วงค่ำก่อนเกิดเหตุฝ่ายหญิงโทรมาบอก ให้ไปรับ บอกว่าไม่อยากจะอยู่กับสามีคนนี้แล้ว เบื่ออยู่ห้าเดือนนี่ก็เบื่อแล้ว เออคือเขาไม่ยอมให้ไปครับสามี กอดแข้งกอดขาไว้ ก็เลยโทรหา เออเพื่อนชายผมก็เลยไปช่วย อยากให้เขาเลิกกับสามี ก็เลยไปตาม พอถึงช่วงดึก ฝ่ายหญิงนี่ก็โทรหาหลายรอบเนาะโทรตั้งแต่หัวค่ำยันดึก ทีนี้ตอนไปก็เอามีดไปด้วยอือหือเจตนาคักๆพี่น้อง และก็ตามเพื่อนไปด้วย ลักษณะก็จะไปแย่งเมียเขาละครับ เพราะว่าเมียเขาโทรหาบ่อย เขาไม่อยากจะอยู่กับผัวคนนี้แล้วอยู่มาห้าเดือนแล้วเขาเปิดเขาเบื่อ บ่อยากอยู่ โทรหาผมผมก็เลยเอิ่นมูไปอีกสองเป็นสาม พอเข้าไปก็กะว่าจะไปเคลียร์กันนี่แหละ แต่ไม่ทันได้เคลียร์กันครับ ผัวเขาต่อยผมก่อนว่าสันจักสิไผสิต่อยไผบ่หูมองหันครับแต่ในที่สุดแทงกันตาย ทีนี้ทางพี่น้อง ก็รับศพ เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด ในจังหวัดร้อยเอ็ด เอาไปแล้วครับ เออก็นำศพไปจังหวัดร้อยเอ็ด อืมทีนี้ญาติพี่น้อง เขาบอกว่า ก็เห็นบอกว่ามีผู้สาวได้ประมาณห้าเดือน ปกติผู้ตายที่เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด เป็นคนใจเย็น เป็นคนดีคนหนึ่ง ถ้าไม่สุดจริงๆ ก็จะไม่เล่าเรื่องราวอะไรให้ใครฟัง เออที่ทะเลาะกับเมียเนี้ย ก็เคยโทรไปบอกพี่บอกน้องอยู่ว่าเมียข่อยคือบ่คือเมียชาวบ้านชาวเมืองเขา เมียซุมเจ้าคือเมียข่อยบ่ เออโอ้ยเมียอยู่บ้านนอกมันก็บ่เที่ยวละเนาะ ค่ำมาแลงมาค่ำค่ำมาเย็นมากินข้าวกินปลาแล้วก็ดูทีวีแล้วก็นอน แม่นบ่เมียชาวบ้านเขาก็เป็นสั่นตัวเมียชาวบ้าน เอ้ยมันสิมีหยังเนาะค่ำมาแลงมาก็จูอาแล้วก็นอนซะแล้วคนบ้านนอกคอกหน้าแม่ <laughs> นอนแต่เว้นเด้ หรืออาจจะดูละครช่องสามช่องเจ็ดหรือช่องวันก็ไม่รู้ละทุกวันเนาะ สี่ทุ่มครึ่งก็นอนแล้ว ตื่นเช้าตีสี่ตีห้าก็รีบไปทำไร่ไถนาแล้ว เออเขาเสียเวลาได้ไปเที่ยว คนบ้านนอกคอกนาเวลาเที่ยวก็กฐิน ผ้าป่างานบุญงานบวช บุญบั้งไฟ งานประเพณี เขาก็ค่อยไปกันเวลาเขาไปเขาก็ไปทั้งผัวทั้งเมีย ไม่ใช่เมียจะหลอยไปเที่ยวคนเดียวแบบนี้มันเกินไป เออแล้วเคยโทรบอกพี่บอกน้องว่าเมียข่อยนี่ เป็นคนชอบเที่ยวกลางคืน กลับบ้านดึกๆดื่นๆ บางทีก็ซอดแจ้งจางปาง มาพร้อมกับพระบิณฑบาต เป็นอย่างนี้เป็นประจำเลย ก็คือผมมาอยู่น้ำพ่อใหญ่สัมฤทธิ์อยู่มากอยู่ได้เมียแบบนี้พูดว่า <laughs> มากอยู่ เออแต่อันบ่พอเด้คนแบบนี้ที่พามันเที่ยวซอดแจ้งซุมือนี่ไหมพูดว่า เออนี่กลับบ้านดึกๆเดินเดินก็มีเสียง เขาเรียกอะไรมีปากมีเสียงหนักขึ้นทุกวัน จนพี่น้องทางบ้านก็เคยบอกว่าคือบ่เลิกกับมันโลด มาหาเอาเมียใหม่อยู่บ้านพี่บ่อึดเด้ผู้สาวดีๆสิหาไว้ให้ เออเมียขับเมียคุ้นคือบ่เอามาเอาแบบนี้มันบ่ไหวแล้วว่าซั่น อันนี้หมายถึงว่าพี่ชาย ของคนตายเล่าให้ฟัง ว่าเคยปรึกษากันอยู่ ว่าเมียเขาเป็นคนแบบนี้แหละจะทำอย่างไงจะเลิกหรือไม่เลิกพี่ชายบอกว่าเลิกโลด แต่เขาก็ยังตัดใจไม่ได้ มันก็เลยเกิดเหตุร้าย ถึงขั้นเสียชีวิตครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องว่าไงครับ